สวัสดีพี่น้องปองปายครับ น้ำฝนบ่าวนครพนมคือเก่านะครับ มื้อนี้กะ นี่ครับสิมาเอาหน่อไม้ออกจากขวดครับ นี่เป็นหนึ่ง อ่า หมู่บ้านนะครับหนึ่งผลิตภัณฑ์ความคิดของชาวบ้านนะครับก็เอาหน่อไม้อัดใส่ขวดนะครับ แต่วิธีการเอาออกบ้านน้องสินสิบอกนะครับก็หนึ่งก็คือเอาขวดออกมานะครับขวดออกมานี่ครับหน่อไม้อัดขวดนะครับวิธีวิธีการเอาออกครับ หลายคนก็ยังบ่รู้นะครับแถวว่า นครพนมเพิ่นสิอัดใส่ขวดครับแล้วก็แบบนี้นะครับ เปิดบางที่เขาอัดใส่ถุง แต่นี่อัดใส่ขวดครับเป็นหน่อไม้ไล่นะครับนี่ครับเก่านี่นะขวดใส่เทนะครับเทเทเอาน้ำมันออกครับ แล้วก็เอาตะเกียบนะครับเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ มันอาจจะออกยากแน่นะครับใช้เวลาในจักหน่อยนะครับก็ ตรง นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ เทน้ำมันออกครับ เทน้ำมันออกแล้วแล้วเขาก็แง่ครับ เอาอันนี้แง่ครับ นี่ครับ แง่มันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามไม้ที่เราแง่นะครับนี่ครับ ออกมา เราต้องใช้เวลาเนี่ยครับนี่เป็นหน่อไม้ไล่นะครับหน่อไม้ไล่นะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเนี่ยใดก็ นี่ครับ ผู้ใดที่ซื้อมาแล้วเอาออกมาเปลี่ยนบ่แม่นทุบขวดนะครับ นี่ครับเอาออกแบบนี้นะครับบรรณพลสมาสาธิตให้เบิ่งนะครับอ่าเพิ่นก็มีขายอยู่นะครับ ขายอยู่บรรณพลกันนี่ก็คือว่าของฝากนะครับบรรณพลมาสาธิตให้เบิ่งนะครับ มาสาธิตให้เบิ่งว่าเอาออกแล้วใดเพราะว่าแต่ละจังหวัดเพิ่นสิใส่ถุงเนาะอันนี้มันใส่ขวดนะครับนี่ครับแย่ไปเรื่อยๆมันก็สิไหลออกมานะครับหน่อไม้เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าพอดีหู้ขวดนะครับพอดีหู้ขวดแล้วก็ นี่ครับออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนหมดขวดนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการเอาออกนะครับ วิธีการเอาออกของอ่า หน่อไม้อัดขวดนะครับ อำเภอนาแกนะครับ นี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาสำนี้ครับวิธีการเอาออกขวดนะครับ สวัสดีครับ